สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามสวยๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนสวยแล้วมาจากสวนเนาะแล้วก็สิมา เฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินกินข้าวเช้าเนาะ มื้อนี้เก็บผักคะน้ามาเพราะว่าผักคะน้าอยู่สวนมันยังหลายอยู่เด้พี่น้องเสียดายก็ได้เก็บมาผัดเนาะ ผักผัดผักคะน้าเนาะพี่น้องสิผัดใส่หมู แต่ว่าปีใหม่บ่ฮู้ว่าบ๊อบบี้กินได้หรือบ่พี่น้อง สิเฮ็ดกินให้บ๊อบบี้กินเลยหั้นแหละเนาะเพราะว่าบ๊อบบี้ค่าเอาลูกพี่น้อง เอา เอาลูก เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะพี่น้อง ก็เลี้ยงก็เลี้ยงซอยกันแหละพี่น้องปีใหม่อยู่เรือนก็ซอยกันเลี้ยง เลี้ยงซอยกัน เจ็บ อัปเดตอาการน้องมิมี่เลยเจ็บตาไปหาหมอมื้อวานนี้เนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ไปหาหมอ บางตอนเช้านี่ก็ไปเช็ดอันน่ะ เช็ดน้ำเกลือเนาะมี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์อยู่พี่น้องวิธีใส่ยาเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายอยู่พี่น้องวิธีใส่ยา แล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าพาวใส่เนาะเด็กน้อยมันยังน้อยเกินนะอย่าพาวใส่ยา แต่ว่ามื้อวานนี่ก็ได้ใส่ไปแล้วพี่น้องใส่ยาไปแล้ว ก็อ่านคอมเมนต์อยู่ก็ใส่ อ่าวิธีใส่ยา เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกเนาะมื้อวานนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงเนาะเลี้ยงให้ น้องใหญ่ขึ้นมา ปิ้งเอาบ่บ่ปิ้งเอาไหม นี่คันบ่กินอันนี้ก็กินปิ้งนี่เอาตัวนี้ไปปิ้ง คันบ่กิน
มีสิบ่
เอามันเป็นหมูสามชั้นซี้นบักหลายๆหนึ่งหนังหน่อยเดียว
ได้กินแต่สิสดแต่
เออก็ดื่มน้ำมันออก เดี๋ยวสิดื่มน้ำมันออกซะค่ะ ปิ้งแต่ซี้น เออเอาออกเบิดโลดถ่านค่ะสิปิ้งเพราะว่าสิผัดใส่อันน่ะ
ได้บ่
สิผัดใส่เตาฟืน
มีเขาจะไปใช้ เออ มันหีบตัวได้ไรไม่ใช่เนาะ
เอาตัวนี้ไปปิ้ง เดี๋ยวตัวนี้ให้บ๊อบบี้ไปปิ้งนะพี่น้อง กินได้ในบ่ได้ แม่อยู่กำเนาะทางฝั่งลาวกับสีคลั่มของกินในเด้อพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์ถามอยู่ว่าอ่า พอน้องมิมี่ไปใส่เนาะพี่น้องแฟนบ๊อบบี้ไปใส่ ปีใหม่กับบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้อง คุณแหละ ถามบ๊อบบี้คุณเนาะว่าไปใส่
ใช้เกลือเกลือ เพิ่นกินบ่ได้อันนี้นี่เอากินกูสิลองเบิ่งนะมาเอา มาใส่
กินได้อยู่ดอกเบิ่งสิเนิบอันนี้มันออกอันเบิดซะ
บ่ได้อยู่ เอาโลดติ
เอาอันนี้มันออกก่อน
สิลองปิ้งสองขีดเอาสิใช้อันนี้แต่ว่า
เฮา เออสีดังพื้น คลั่มของกินหลายบ่มีของกินแล้วมันสิบ่มีแห้ง คันว่าปิ้งหมูกินได้ก็นี่เด้อ ปิ้งเนื้อนี่ก็กินได้อยู่ดอก
ปิ้งหมูมันบ่มีน้ำมันโอ้ยแม่จะกินได้อยู่ในอันน่ะเบิดแต่บ่
ฮะบ่ฮู้คือกันเอ้า นี่มันก็บ่ได้มีน้ำมันแหน่มันก็แค่มีติดนิดเดียว สิพัดอันนี้ใส่ ทั้งหมูทั้งสีพี่น้องปนกันเลยซะ
สิแซ่บบ่เว้ย
จัก <laughs> เฮ็ดแบบรวมมิตร ทั้งสีทั้งหมูเนาะพี่น้อง
หมดจังเกลือ
ลมอีดีเว้ย
จักมันจักได้ กินเขาก็
จักตัดได้มันตัดเป็นสิบ่
เห็นว่ากูเห็นกระตัดอยู่
บ่บ่ต้อง
เอาผ้าไปตัดค้นผ้านะ
เอาผ้าตัดทีละน้อยแล้วก็มาเมื่อยแต่แต่ขั้นว่าอะไร จักเป็นอยู่เว้ยแต่บ่เฮ็ดกับข้าวมันก็เป็นมันนั่นมันนี่ อืม
จักแค่ไหนรับขาดีอะเด็กไป
มาบีปิ้งปลาพี่น้อง
มึงก็สากอันนั้นติใส่
ฮะ จานนี้
ใส่จอนนี่ไปตัดพื้น
บ่ต้อง
บ่ได้ดอกมันบ่ต้องได้ดอก
โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนก็ได้บ่อยากข้อยสิเป็นผู้เฒ่าแล้วข้อยสิจมเฒ่าหรอกบ่จมบ่จมบ่อยากเป็นผู้เฒ่ามักจมไฟบ่แห้งอื้อสิแซ่บอยู่บ่ได้ผัดผักขนาด
มันก็ใส่อีกดิ
บ่แม่นเราผัดใส่อันนี้มันอันผัดธรรมดานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยว่าเสร็จ
สีน้ำบ่ฮะ
อื้อ
ลองจีนนู้กินให้ขอเห็น
ว่าเสร็จไฟแห้งๆแล้วก็ผัด
มันโดกมันจะเฮ็ดดอกไปน้ำโลกมันก็เครื่องนึงมันก็
ผัดแบบว่าเฮ็ดคือไฟแดงไฟหยังหั้นนะมันจั่งแซ่บคันผัดไฟคันเราผัดใส่ซี้นแล้วมันแบบว่า รสชาติมันสิเปลี่ยน ผัด
เอาไว้ก็เนี่ยกำลังเก็บเนี่ยสับเอาเฮ็ดอยากเห็นอันเฮ็ด
กินได้อยู่บ่ป๊าดเต็มหม้อเลยพี่น้องคนบ่ได้
กินเงาะบ่ฮะ
อืมเต็มหม้อจนคนบ่ได้อืมโซดาสด ใส่น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาลเป็นนัวคะนอเด้อพี่น้อง น้ำตาลเป็นนัวคะนอซอสหอยน้ำปลาแล้วก็ซอสภูเขา
หาเสียเลย
อืม
โอ้ยรถเก็บมากก็ได้โอ้เบิดจ้ะ
แล้วแล้วนี่ใส่แล้วลูกหลานไปใส่แล้วเบิด
จ้ะมันร้านก็บ่อยู่ น้ำกินบ่อยู่ บายดีเด้อพี่น้อง
ยามกินบ่อยู่ยามหิวแล้วมาหาให้สอ
อืมนั่นน่ะถูกต้องแล้วล่ะ
บ่มีลูกก็ส่ำมีลูกพี่น้องเอ้ย
มันเกินไปเนาะ
ฮะ
เกินหวะ
เลี้ยงบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อจักหน่อยลูกบ่มีใหญ่ขึ้นมาต่อ บ่มีลูกก็ส่ำมีลูกคุมื้อนี้ เพิ่มลูกผู้ใหญ่มาอีกจอนนี่ ชีวิต
สายน้อยมากสายมา
อืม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 
กินข้าวแล้วพี่น้อง บ่มีกินได้อยู่บ่
เคยชีพมาเลย
ขัวผักนะบ่
อืม
ย่านพิษกรรมแน่พี่น้อง เขาว่าบ่ส่งสิพิษปานใดดอก
มันต้องชีวิตเป็นไง
ปิ้งปลากินปิ้งปลาปิ้งหมู น้องอ้นน้องนิวจักไปไสพี่น้องไปเล่นจักกินข้าวจักบ่ได้กินข้าวเนาะ
นิ้วไปเฮียนแล้วอดไปเด่น
อืม อันก็ทันได้ตื่น
อืม
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าว
เอาเป็นพวกมันหน่อย
อืมเฝ้ากินพวมลูกนอนจะหน่อยลูกตื่นพี่น้อง เลี้ยงกันไปนี่แหละซ้ำใหญ่ซ้ำพวกเขาใหญ่ อยู่ไปกินไปเนาะพี่น้อง
อ้าวปกติตอนคือบอกกินข้าวเช้า
อืม
ตอนมากินข้าวหุงก็พัด มากินแบบอาหารไทย
ไป
อืม
ไปมา ไป
อืม
อยู่ก็ต้องเดืองกูกินแต่จี้กับจี้นี่ล่ะ ตอนเช้า ตอนแรกยังเฮ็ดกิน บ่มีแนวกิน
ไก่เป็ดบอกให้ดัง
อืมบรรยากาศ
เสียงงูกับทางแดดนะ
อืม
อีพ่อโทรมายังมื้อเช้า มาบอก
บ่จ้า
ตกแรงมากพี่น้อง ตกแรงมากโอ้ยมีมีเลยเศร้าสะสุกเลย เศร้าซะเนาะเจ็บตาหันเนาะ
นอน
นอนเบิดมื้อ ก็บ่เบิดมื้อหรอก
เป็นไง โอ้ยมื้อแล้วเด้อ
ไห้ มื้อนี้ได้ยินเสียงไห้หลายเทื่ออยู่ได้มื้อนี้
เขาไม่จะให้อุ้มอุ้มแล้วก็นอนข้ามือแล้วก็มาปรุงมันก็ตื่น
ติดมือแล้วบ่จัก
มันติดมือ
อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกเคียงขี้ขาดได้สิ
มื้อนี้พ่อบ๊อบบี้ก็โทรมาเนาะมื้อเช้านี้เบิ่งคลิปหั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปเห็นในคลิปก็เลยบอกว่าให้เอาไปโรงหมอแขวงให้เอาไปโรงหมอนะ โรงหมอแขวงจำปาสักเนาะมื้อนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ไปเลาบอกว่าให้ไปมื้ออื่น มื้ออื่นเอาสาวมิมี่ไปบ่
ต้องเบิ่ง เฮาก็บ่จักเนาะคันเฮาบ่ อันนั้นมันก็ยากเติบ
คันคันไปก็ขี่รถเที่ยว คันไปขี่รถจักรบ่ได้ดอก
ว่าเราสิไปหาแพทย์หาหมอเขา
สิพาไปโรงหมอบ่
เฮาบ่จักมันยังช้าเนาะ
บ่บ่รู้คือกัน เราก็เข้าไปหม้องอันนั้นโลดแหล้ว
อือ
ฉุกเฉินโลดแหล้ว ฮ้วย เอาคันว่าได้ไปหวะมื้ออื่นคันได้ไปก็เข้าไปฉุกเฉินคันว่าบ่ได้ไปก็ คันว่าไคแหน่ก็บ่ไป
มันก็เบิ่งมันก็มื้นได้อยู่เนาะเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็มื้นได้ เบิ่งอาบน้ำแล้วมื้นน่ะ บัดนอนแล้วก็มื้นบ่ได้ หายบ่มื้นหูมื้นตาเบิดสอง
ได้ยินเสียงไห้เพิ่นมื้อนี้ อืม คือสิสออยู่ดอกพี่น้องเบิ่งทรงเนาะ
อืม
เกิดใหม่ๆค่ะคือบ่สอเด้อพี่น้องพอผ่านไปแบบว่า คิดว่าใหญ่ขึ้นนี่สิเริ่มสอ
ไผว่ามันใหญ่มันบ่เริ่มสอน ตอนมันยังน้อยมันบ่สอมันเนาะ
อืม
กินนั่นแหละแต่กินมันกินได้หลายอย่างเนาะข้อยกินจะเห็น ก็ฟ้าวกินแขวนอีแม่มาเห็น
อืม คลำได้บ่มีแรง
มันแม่นติ มันก็คือตาปกติอยู่
ยามนอนหั้นคือตาปกติยามตื่นขึ้นมาหั้นมันมันตูบ หรือว่าบ่ได้เช็ดขี้ตาออกบ่จักเนาะยามเช้า
เขาให้เช็ดเด้อมันสิอักเสบคันเราบ่เช็ดเวลามันออกไว้เราสิเช็ดแห้งเลย น้ำอุ่นเช็ด แต่ว่าอันนั้นมันแนวน้ำน้ำยาล้างมันแห้งโพด
น้ำเกลือ
อืมคือ
เอาน้ำอุ่นซั้นน่ะเช็ดน้ำต้มพดพด
เออแล้วก็ต้มใส่
น้ำต้มพดพดแล้วก็มาเช็ด บ่แม่นสิเอาร้อนร้อนใด เราสำลีไปจุ่มแล้วก็ปั้น
โพดโพด แล้วเราก็ปะปะมันอุดปะมันคาหอ
ปั้นอุ่นแล้วก็จั่งเช็ด เกิดมาพร้อมด้วยความเจ็บตาพี่น้องเอ้ย
เจ็บบ่เออนั่นสิคายเนาะแขนขาเนาะ
อืมขี้สะบือเซาแล้วบ่ขี้สะบือ
เศร้าเศร้าแล้ว
แห้งแล้วบ่
มันก็แห้งหั้นเด้
เออขี้สะบือหั้นแห้งแล้วเนาะ
นับ
นอนในกล่องนี่นอนคือคนผู้รู้ผู้ดีนี่
ขั้นตอนไหนเนาะ
ตอนไห้หั้นนะ
หายเป็น
กากกาก
หายเป็นตาซัก
คือผู้ใหญ่นี่เนาะ
อืม เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเด้เนาะก็คือ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เริ่มใหญ่แบบว่าเริ่มจับเต็มมือแน่แล้วเด้
เดี๋ยวก็ใหญ่ดอกเดือนหนึ่งแป๊บแป๊บสองเดือนแป๊บแป๊บ
เกิดวันที่สี่นี่ก็วันที่สิบเก้า ได้สิบหกวัน
ได้สิบปลายมื้อเนาะ
อืมสิบกว่ามื้อ ได้สิบห้าวันอืมอืมได้สิบห้า
วันที่สิบสี่เดือนมีนาบ่
ที่สี่ก็ออกสี่เดือนเดือน
ที่สี่เดือนหยังเดือนมีนา
มีนาต่อเลย เดือนสามเดือนสามสากล สามมีนา
ตื่นล่ะพี่น้องมึงยานนี่มื่นตาขึ้นมา รับคืน เดี๋ยวๆ สิบ่ได้พาไปโรงหมออีกบ่มื้ออื่นนี่มื้อเบิ่งขึ้นมาเบิ่ง
ที่มันบอกให้โทรหาก็บ่ได้โทร บ่จักสิโทร
โทรหาไผ
ที่ เอฟ ซี กินมันสิกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อเด้อ นอนซะ
ตื่นแล้วว่า เราเสร็จเนี่ยว่า อะไรสิเบ
ตื่นขึ้นมามีแต่ไห้
เอาว่าน้ำน้ำเกลือเสร็จ
อืมก็เอามันบ่ได้คือเก่าคัน คันน้ำอุ่นก็แน่ น้ำอุ่นก็รู้สึกว่ามันอ่าไคกว่า
ตาติดตาเหมือนบ่ได้เฮา
เนี่ยเลยมันกินกูเด้อ
อืม เอาน้ำอุ่นมาไหมสิเสร็จ จักหน่อย
อ่ะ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  อยากบ่อ้าปากดู อือ
เอานมให้ก็บ่กิน ปิ้งอ่า หมกปลาเนาะพี่น้องปิ้งหมกปลา ปลานางเนาะปลาแก้วปลานางบ๊อบบี้น่าสิกินได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องปลาแก้วปลานางเพราะว่ามัน เป็นปลาหั้นนะ ถ้าสิให้แบบว่าบ๊อบบี้กินของทั่วไปก็ย้านเพิ่นผิดพิษอันนั้นเนาะพี่น้องแม่ลูกอ่อนนะย้านผิดกรรม เพราะว่าทางบ้านแถวบ้านปีใหม่เพิ่นก็สิเน้นเรื่อง อาหารการกินของแม่ลูกอ่อนหั้นนะพี่น้อง แม่ลูกอ่อนหรือว่าแม่ลูกยังน้อยเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็สิแบบ ได้ยินเสียงปีใหม่จ่มแหน่เด้อพี่น้อง เป็นคลิปที่จ่มเนาะนิดนึง หลายเติบพี่น้อง เอาละจั่งใดก็ต้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ปิ้งหมกปลาแล้วก็สิ เอาไปอันนี้พี่น้องบ๊อบบี้น่าสิกินได้อยู่ดอกหมกปลาแก้วปลานางน่าจะบ่เป็นหยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับหมกปลาสามหมกเนาะ ลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายหรือว่าถ้า ถ้าเบิ่งหมกปลาข้างในก่อนก็ได้เนาะพี่น้องจั่งสิปิดคลิปอีกแป๊บหนึ่งเด้อ ก็สุกแล้วนี่ เรียบร้อยพี่น้องหมกปลาหมกนี่ปีใหม่ใส่ใส่หอมหลายแหน่เด้อเพราะว่ามักกินหอมเนาะเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยบ๊ายบายเด้อทุกคน